กราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องต้มซ่าพากินโชว์มารายงานตัวครับผมวันนี้จะเป็นเมนูมาม่าปีศาจมาม่ามาเลเซียมาม่าเผ็ดที่สุดในโลกนะครับผม ก็ ทุกคนก็รู้ๆกันอยู่แล้วว่าผมเป็นสายตำยำนะครับผมก็กินรสเผ็ดจัดจ้านอยู่แล้วนะครับผมว่าวันนี้จะมาลองมาม่าเผ็ดที่สุดในโลกก็คือคลิปนี้จะเป็นคลิปที่สามแล้วนะที่ผมกินนะครับผมว่าจะทำอะไรสายตำยำได้ไหมนะอืมรูปร่างก็จะเป็นอย่างนี้แหละ มาม่าหนึ่งล้านสโกฟิลสโกฟิลนี่แหละ ทั้งหมดตรงนี้สี่ถ้วยครับนะครับผม ตัดเลย เพื่อไม่เป็นการเสียเวลา มาม่าปีศาจ พ่อแม่พี่น้อง มาลุ้นกัน ว่า ผมจะกินหมดไหม สายตำยำ กินมาม่าเผ็ดที่สุดในโลกโอ้โห my god พ่อแม่พี่น้อง วันนี้ก็จะไม่มีผักนะครับผม รีวิวเน้นๆเลยกับเรื่องเผ็ด อาจจะช้าหน่อยนะพ่อแม่พี่น้องเพราะว่าผมต้องการแบบเร็วๆเอาแบบ ตามความจริงเลย ไม่มีการตัดต่อเด้อพ่อแม่พี่น้องมูกลงมูกไหลก็กราบขออภัยด้วยนะครับ เพราะว่ามันเผ็ดมาก สี่แล้วนะ อ่ะ หนึ่งสอง สามสี่ สี่ถ้วย คลุกเคล้าเลย ตอนแรกเส้นมันจะสีเทาๆนะ พอใส่เครื่องปรุงไปปุ๊บนี่โอ้ มันจะกลายเป็น สีทะเลเดือด ร้อนแผดเผา ทุกอนูรูขุมขน กลิ่นนี่ตีขึ้นจมูกเลยรสชาติพริก สี่ถ้วย เยอะไหมพ่อแม่พี่น้อง อ่ะคลุกเคล้าแค่นี้ก็พอนะ มาคำแรก ไม่มีผัก แล้วไม่กินน้ำ มาม่าเผ็ดที่สุดในโลก จะกินหมดไหมกับสายตำยำต้มซ่าพากินโชว์ อืม โอ้พ่อแม่พี่น้อง คำแรกก็ขึ้นเลยอ่ะ จะซืดไม่ได้นะห้ามซืดนะ อืม โอ้สะอึกเลย อย่าเพิ่งสะอึกตอนนี้เพราะว่าจะไม่กินน้ำ อืม อืมจะสะอึกพ่อแม่พี่น้อง เผ็ดเอาเรื่อง อืม บรรยากาศฝนตกปล่อยๆโอ้ สุดยอด อย่าให้กระเด็นเข้าตาเป็นอันขาดนะ ช้อนส้อมผมไปไหนอะ อ๊อฟช้อนส้อมเมื่อกี้ไปไหนอะ น้ำตาไหลไปไม่ลง เผ็ดจริง มันเผ็ดร้อนอ่ะ เผ็ดร้อนเผ็ดลึก ตอนนี้นึกถึงน้ำเย็นๆโอ้ มันเผ็ดไม่เหมือนเผ็ด เผ็ดแบบ เผ็ดแบบพริกเผ็ดที่สุดในโลกอ่ะ คนที่ไม่ทานเผ็ดอย่าลอกเลียนแบบเด้อพ่อแม่พี่น้อง เผ็ดแบบนี้อันตราย ขนาดสายตำยำยังน้ำตาแตก เออ โอ้พ่อแม่พี่น้อง <coughs> เผ็ด เราจะไม่กินน้ำ มันเผ็ดเผ็ดลึกอะ มาโอเคพ่อแม่น้อง สี่ถ้วยครับ มาม่า เผ็ดที่สุดในโลก ต้มซ่าก็ทำภารกิจเสร็จเรียบร้อย กินหมดเด้อ <coughs> กินลงไปนะ โอ้ยเผ็ดสุดยอด แนะนำเลยนะพ่อแม่พี่น้อง ใครที่ทานเผ็ดไม่ได้หรือว่าทานเผ็ดได้ไม่มาก อืม ไม่ควร เผ็ดมาก เผ็ดอือหือ เผ็ดลึกอะ่ะ กินนมเสร็จปุ๊บยังไม่หายเผ็ด มันมาอีกเรื่อยๆเลยอ่ะ อืม เผ็ดจนแสบหน้าอกอ่ะพ่อแม่พี่น้อง โอ้เหงื่อ โอ้ไม่ควรนะอย่าลอกเลียนแบบเด้อพ่อแม่พี่น้อง ถ้าตัดเผ็ดออกเนี่ยอร่อยตัดดอกเผ็ดลงมานิดนึงอร่อย โอเคครับผม ก็ต้องขอลาไปก่อนนะสำหรับบางคนที่ขอมาก็โอ้ยผมพูดไม่ได้เลย ลิ้นนี่ไปหมดเลย น้ำตาจะไหลตลอดเลย โอเคผมคลิปนี้ Tomza Panning Show ต้องขอลาไปก่อนนะครับ โอ้ยลิ้นไปละ กราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง บ๊ายบายครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับกดกระดิ่งให้ต้อมซ่าด้วยเด้อ